มา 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 ตาล มา มีของดีกินเว้ย มา มาเลย มา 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 เอ้ย มา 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 ทางนี้เลย มา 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 เอา ตาล โอ้โห ของดีของอร่อยเลยนะเว้ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว อร่อยนะ อร่อยนะ หอมนะ หอมนะ กินเลย กินเลย มา ลุย ลุย ไอ้ตาล ลุย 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 โอ้โห มึงต้องคาบไปกินข้างในด้วยนะ กินข้างนอกดีๆ ก็ไม่ได้นะ อ้าว อ้าว เดินหนีไปไหน จะถ่ายเทปทำคลิปสักหน่อย โอ้โห อ่ะ นึกว่าจะหนีไปไหน นึกว่าไม่ชอบกิน โอ้โห อร่อยใช่ไหม กูบอกมึงแล้ว ไอ้ตาลเอ้ย ว่ามันอร่อย ของดีเลยนะเว้ยเนี่ย <laughs> แหม หอมอร่อยเลย ดูดิ อื้อหือ เห็นมึงกินแล้ว กินอย่างมีความสุขเลยเว้ย นะ อร่อยนะ ไป ยังมีอีกชิ้นนะเว้ย ยังไม่หมด กินหมดเนี่ย เดี๋ยวมีอีกชิ้นหนึ่ง อย่าลืมไปกินด้วย มา เอา มา ยังเหลืออีกชิ้นหนึ่ง ไป อร่อยใช่ไหมล่ะ กูบอกมึงแล้วว่าอร่อย เอาไป กินให้หมดเลย เดี๋ยวถ้าคราวหน้ามีอีก กูจะไม่กินอีก ท่าทางมึงจะชอบนะเนี่ย เอาเว้ย เฮ้ย โอ้โห ลีลาจริงๆ ต้องเอามาแอบกิน กลัวใครเห็น เอา กินเข้าไป เนี่ย แคลเซียมทั้งนั้นเลยนะเว้ย เอามาบำรุงร่างกาย เสริมแคลเซียมให้มึงโดยเฉพาะเลยนะเว้ย ตาลเนี่ย โอ้โห ทั้งอร่อย ทั้งมีสารอาหารนะเว้ยเนี่ย โอ้โห กินไป กระดูกจะได้แข็งแรง โอ้โห เป็นไง เป็นไง ได้ทั้งความอร่อย ได้ทั้งสารอาหาร เป็นไง ดีไหม แต่คราวหน้ามีอีกจะไม่กินอีกนะเว้ย ตาลเอ้ย